ถ้าก่อนอื่นนะครับที่เราจะ Reverse Speed คือ Speed Hobbywing นะครับ Speed Hobbywing อ่ะจะมีสาย สายสีเหลืองนะครับ สายสีเหลืองติดมาให้ สายสีเหลืองเนี่ยผมจะเสียบไว้ที่ช่องห้านะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยนะครับถ้าเป็นรีโมทใหม่นะครับ เราเดี๋ยวเข้าไป กดโอเคค้างนะครับ โอเคค้างเสร็จปุ๊บกดเข้าไปที่กุญแจครับ กดเลื่อนครับ อันนี้จะเป็นโมเดลนะครับ เราสามารถเลือกโมเดลได้กดโอเคเข้าไปก็มีหลายลำให้เลือกนะครับ มีหลายลำหลายแบบให้เลือก cancel กดหนึ่งทีคือกดออกนะครับ cancel กดหนึ่งทีคือกดออก หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมาตรงนี้จะไปตั้งชื่อนะครับ แต่ที่เราจะไปก็คือไปเปิดสวิตช์ครับ เปิดใช้งานสวิตช์ A B C D เราจะเปิดใช้งานสวิตช์ทั้งหมดเลยนะครับ ไปที่ช่องสุดท้าย A U X ครับ A U X โอเคนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งเข้าไปนะครับ off off เนี่ยหมายถึงปิดนะครับ เปลี่ยนเป็น on ให้หมดเลยครับไหนๆเข้ามาแล้วก็เปิดให้ครบทุกๆสวิตช์เลยนะครับ เปลี่ยนเป็น on ให้หมดแล้วก็กด cancel ค้างนะครับ อย่าไปกดทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดกดทีเดียวจะเป็นการกดออกแล้วไม่ได้จำข้อมูลนะครับ แล้วก็กดหนึ่งทีออก หลังจากนั้นเราก็มา ตั้งค่า การใช้งานของช่องนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตคร่าวๆก่อน เมื่อกี้เราเสียบสวิตช์เสียบสายไปที่ช่องห้านะครับ เราไปที่ช่องห้านะครับ ช่องห้าตอนนี้เป็นสวิตช์ A อยู่นะครับ เป็นสวิตช์ A อยู่ โดยปกติทั่วไปนะครับ เวลาผมปรับเซต เครื่องบินบังคับนะครับ สวิตช์ A ผมจะเป็นตัดคันเร่ง หรือใครถนัดสวิตช์ D ก็ได้นะครับ แล้วก็มียังมีตัดคันเร่ง แล้วก็มีสับเล่น step step เล่นช้าสปอร์ตครับ คือสับแล้วเลี้ยวไว สับแล้วเลี้ยวช้าอะไรประมาณนี้ครับ สับตัดมอเตอร์ต้องทำนะครับ เพราะว่าปลอดภัยกับผู้เล่นแล้วก็ปลอดภัยกับเครื่องบินด้วยนะครับ อ่า โอเค เราไปต่อนะครับ ช่องห้านะครับ เราจะใช้สวิตช์ไหนเป็นการ reverse ครับ นี่ผมเดี๋ยวจะใช้สวิตช์ D แล้วกันเนาะ A B C D พอได้แล้วก็ให้ cancel ค้างนะครับ โอเคนะครับ cancel ค้าง แล้วก็ cancel หนึ่งครั้งออก cancel อีกหนึ่งครั้งออกนะครับ การ reverse speed นะครับ ให้อยู่ที่เงียบๆนะครับ เพราะว่าเราจะฟังเสียงนะครับ เราจะฟังเสียง เอาคันเร่งขึ้นครับ คอยฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวรอเข้าโหมดนะครับ โหมดที่หนึ่งโอเคครับเอาลง รอดังสามครั้งนะครับ อ่าโอเคเอาขึ้นครับจบครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาลองดู ถอดแบตจำค่าได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะกลับด้านแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะเช็คระบบก่อนจะส่งไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ผมจะเช็คทุกครั้งนะครับการทำงาน servo servo จะเป็น เจ เอ็กซ์ นะครับ ถามว่าราคาแตกต่างกันตรงไหนราคาจะแตกต่างกันตรงที่เครื่องชาร์จนะครับสำหรับเซตพร้อมบินผมก็จะจัดสปง speed ก็จะเป็นของ เจ เอ็กซ์ เป็นของ Hobbywing ครับ โอเคนะครับ ครับ เวลาเครื่องบินถอยหลังครับ โอเค up down rudder rudder โอเคผ่านนะครับ rudder up down ตัวนี้ผมจะแนะนำให้ถอดเสียบที่ตัวนี้นะครับไม่ได้ receive ครับเพราะว่าบางทีถ้าเราตกอ่ะเรากลัวจะกระชากระบบของ receive พังนะครับอันนี้ก็ให้กระชากตรงนี้หลุดไปเลย ขวาซ้ายเช็ค โอเคนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับหรือติดขัดเรื่องปัญหาเครื่องบินบังคับถ้า ผมสะดวกคุยก็โทรมาได้ครับถ้าเกิด ติดขัดตรงไหนครับโอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ